เฮ้ย มาทุกคน ธีมสีชมพูไม่มีอยู่จริง แต่จะขิดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ น้องพี่หนึ่งไม่ยอมวิ่งมาเปิดประตูฮะทุกคนผมจะแจ้งฮะ
นิว
ใช่หรือเปล่านะผิดคนหรือเปล่า ปึ๊บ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 
แอดเธอไว้สตอรี่ Home Sweet Home Online เกมครับโร
yeah
น่ารักมากชุด
free game on Steam ฮะ ผมสวดครับเฮ้ยผมสวดฮะผมฮะ ผมเองผมสวดเองฮะผมเป็นตัวสวดนะ เอาทุกคนถ้าเมื่อกี้โอ้
ครับไลฟ์ในต่อยากจัง ฟรีดาวน์โหลด
yeah ฟรีดาวน์โหลดฮะ เอาพี่อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนขอร้องผมอยากทำงานเนี่ย
On stream
เฮ้ยเฮ้ย ได้ตัวโตยากจังทำไมอ่ะขอบคุณครับ ทำไมยากอะฮะ อันนี้สวดเลยได้ไหมเนี่ย เอาวิ่งเล่นกัน อยู่หลังรถฮะอุ้ย เนียนไหมเนี่ย
Let's play ครับ
เนียนไหมฮะ
พี่จีชื่อไร
พี่จีชื่อว่าพี่จีครับผม
เนียนมาก 55,555
MG MG thank you คุณทีดีสวัสดีครับ
สู้ๆค่ะหมายถึงพี่เฮกพี่พีพีพี่เอ็มอาร์
อ้าวงั้นผมไม่ต้องสู้ใช่ไหมฮะพี่ต่อดีครับ
พี่จู
เอาผมกดผิดขอโทษ
แอดลอเรียวเลิฟจีอาร์เลิฟไท
ไม่มีใครอยู่ในตู้นะ ไม่มีก็บ้าแล้ว เฮ้ยขอบคุณครับ เข้าทุกตู้ที่มี
แอดเทพไทยชื่อสั้นครับ ถ้าชื่อยาว GR
ว้าว
แอดนามใส P 55,555
กันเจ็บแต่เนี่ยพี่เบลคัตเตอร์เล่นกับเด็กน้อยได้ไงวะ
GRR
GR ไม่ชื่อผมเหรอ อันชื่อผมแล้วฮะ ตอนนี้ผมขาดแค่ทูบวันเดียวแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆไปฮะ เฮ้ย
พี่จูโยนค่ะ พี่เมลชอบครับ
โอ้โหมึงเข้าต่อเหรอฮะ ไม่เหนื่อยแล้วเราอ่ะ พี่เมลชอบครับใช่ไหมฮะ เฮ้ย
พี่จีบอกรักคนดูหน่อยครับ
รักทุกคนมากๆเลยนะครับผมอยู่กับพวกผมไปนานๆนะ รักทุกคนมากๆนะครับ ผมเป็นคนผมเป็นเด็กน่ารักครับผมสัญญาฮะ
พี่กรีดให้ฟังได้ไหมครับ
ว้าว
ไม่ล่ะ
กินอย่างงี้เหรอ
รักทุกคนครับ คนดู
รักทุกคนนะครับผมรักทุกคนมากๆเลยนะ
พี่จีบอกรักคนไม่ดูหน่อยครับ
หืม
พี่จีรักลูกไม่เท่ากันเพราะ
พี่จีรักลูกไม่เท่ากันทำไมอ่ะ
น่ารักแบบใด ไปไลฟ์ต่อละ จะน่ารักกี่โมงครับ
จะน่ารักกี่โมงอ่ะ ไปแล้วต่อแล้วโอเคครับชู้ๆนะครับผม
กรีดแบบ ผู้หญิง
ชู้ๆนะจ๊ะกินแบบผู้หญิงโอ้โหกินยังไงครับแบบผู้หญิงอ่ะ ผมกินไม่เป็นอ่ะ เฮ้เฮ้ทุกคนเดี๋ยวผมตรวจให้ผมจะเป็นตัวสวดเองน้องแอดสวัสดีครับ เอาผมตรวจให้ผมอยากสวดจังเลยนะ ขอสวดได้ไหมจ๊ะ แม่สาวน้อยอันนี้เนี่ยน้องพี่หนึ่งฮะน้องพี่หนึ่งไม่วิ่งไปเปิดประตูทุกคนผมจะบอกนะ คนนี้เขาเป็นแบบว่าเขาเล่นมาตั้งหลายปีแล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมวิ่งมาเปิดประตูฮะขนาดเนี้ย เฮ้เฮ้
อย่าว่าพี่พีพีนะคะ
<laughs> อย่าว่าพีพีด้วย ผมไม่ได้ว่านะฮะ ขอบคุณใจส้มครับแต่น้องแอดนะฮะ เฮ้โอเคสวยมากฮะ
หลายปีแบบเด
หลายปีแบบใด เฮ้
แอดพีพีเก่งมากค่ะ พี่จี 55,555
คุณพีรพัฒน์สวัสดีครับ
เอาตายเหยี่ยวมาไม่เคยได้สวดเลยครับ 555
สวัสดีเจ้าสองฮะ เอาตาเหี่ยวมาไม่เคยได้สวดเฮ้ยเดี๋ยวผมเล่นตาเหี่ยวบ้าง
ก็ถ้าอยากเล่นเก่งก็ต้องเล่นเรื่อยๆครับ
อยากลองเล่นตาเหี่ยวบ้างอะ ก็ถ้าอยากเล่นเก่งก็ต้องเล่นเรื่อยๆครับเข้าใจฮะแต่ว่าเราอะไรที่มากไปก็ไม่ดีนะฮะน้องวิทย์ น้องวิทย์อย่าลืมนะอะไรที่มากไปก็ไม่ดีนะครับผม เราต้องเอาแต่พอดีนะฮะ อะไรน้อยเกินอะไรเยอะเกินก็ไม่ดีเดี๋ยวเราจะป่วยเอานะฮะ เป็นห่วงไงเป็นห่วง <laughs> เป็นห่วงไงฮะ เดี๋ยวก็จะป่วยเอานะซ้อมหนักมากฮะ
แอดดาใสสู้สู้ค่ะพี่วิทย์
สู้ๆครับ ค่อยผมได้แต่สายสิญจน์วันนี้
อากาศดีมากค่ะวันนี้
อากาศดีมากใช่ไหมอากาศน่านอนมาก
ผมเข้าช่วงบ่ายสามอะพอ5 โมงกว่าก็ออกเกม
5 โมงกว่าก็จริงเหรอฮะ
ขอสาบพี่จีนะ
จริงก็เปล่า6 โมงเย็นยังเห็นอยู่เลยนะ หรือว่าผมเห็นผิด <laughs> หรือว่าผิดคนแล้วนะ
พี่เสื้อขาวดำคนนี้ใช่ออไหมคะ
ไม่ใช่ครับผม น้องเปียกสวัสดีครับ เดี๋ยวน้องเปียกฮะ
แอดลอเรียล love GR ขอบคุณครับ
พี่เบลมาตรงนี้เหรอ เดี๋ยวผมวางน้ำให้พี่เบลเล่นฮะ น้ำมนต์แบบใดอ่ะตอนนั้น เฮ้เฮ้ อ่าโอเคครับ โอเคโอเคดูแลสุขภาพด้วยนะฮะ เดี๋ยวป่วยเอานะ แต่แล้วพี่บิวเขามอบเลยแหละฮะ พี่บอกว่ามอบแล้ว ไม่นะพี่อย่าแย่งของผมนะ ผมเป็นคนเปิดนะเนี่ย
คนนี้ใช่ GR ที่บิดเก่งๆปะครับ
ใช่พีอาร์ที่บิดเก่งๆเฮ้ยผมบิดไม่เป็นฮะ คนนะไม่ใช่มอไซค์นะบิดไม่ได้เก่งๆนะ เอาพี่หนึ่งไปหาของเร็ว ภารกิจแล้วเนี่ย
แอดวินเนอร์ใช่ค่ะ
อ้าวใช่ด้วยนะประเด็นคุณลักกี้สวัสดีครับ เอากิจแล้ว พี่เบลตอนเขาไล่นะทุกคนแต่ว่าพอพิธีเสร็จเขาก็ปล่อยเลย พี่เบลน่ารักจังเลยนะ พี่ฟรีดอมสวัสดีครับพี่ฟรีดอมแวะไป